โอเคแล้วทีนี้ อย่างนี้ต่อ โอเค หนึ่งสอง
เฮ้ยโอ้โหข้างรู้ก่อนเฮ้ย เฮ้ย
เจ้าเบกกระตรอน
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเลย
เดี๋ยวข้าจะยิงจับ
เปลี่ยนด้านครับ สุดท้ายแล้ว
มีใครบอกเฟิร์นไหมพี่ว่าชุดเฟิร์นมันไม่ควรจะมาลงไซส์
บอกตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ว่าไม่แคร์หรอกเพราะว่ามันเป็นบูติ
แอล fashion week มา
โอเค เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็
ง่ายอะ
เขาทำงานได้
มันไม่มีท่า create เลยพี่
create เฟิร์สเราต้องเป็นคนคิดเอง
แฟนคลับ
ทุกคนต้องช่วยกันด้วย
หลบพี่ตุ้ยพูดเลยพี่ตุ้ยพูดเลย
นำเลยนำ
พี่ตุ้ยพูด
เขาเป็นคนเชื่อคนง่ายทำอะไรตามเราอยู่แล้ว5 4 3เตะเด็ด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 
ต้องใช้มือเยอะ
คิวใช้มือ
ถ้าลมบกมา คือมันร้อนไง
ขอท่าที่สอง อันนี้เป็นท่าในการช่วยในการผสมปูนว่าอะไรผสมปูนแล้วอย่างนี้นะฮะ
มันเกี่ยวกับท่าออกไอ้ท่านี้หมดเลย
ขอท่าที่สาม อันนี้ตอนผสมปูนเรียบร้อยแล้วเพิ่มน้ำ นะฮะ พอแล้วไอ้บ้า เราไปช่วยสร้างบ้านกันเถอะ
สนุกว่ะ
จบดีป่ะ แม่โคตรเหนื่อยเลยเล่นยังไง
โอ้ย
เดี๋ยว พักกินข้าวปะ
ดีนะก่อนนั้นไม่ได้มาตลอด
ก็เดี๋ยวให้ครับถ่ายแล้วก็ให้พวกพิธีกรไปกินข้าวเลยนะ
เราถ่ายแฟนคลับทีละคน
งั้น
อินเสิร์ตแฟนคลับทำอย่างเงี้ยฮะ
จะอธิบายว่าเราถ่ายแฟนคลับยังไง
ดูตัวอย่างไง
พี่เบิร์ดจะเอาไงเอาทั้งกลุ่มหมดเลยนะ
ทีละคนเยอะนะ
อ๋อ ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราได้เลยได้เลย
คิวเฟิร์นไปกินข้าวก่อนปะ
พี่บี
ไปกินข้าวก่อน
เออเหมือนเลยได้
ไม่ได้เราย้าย ฟ้อง
เก่งมาก
โทรหาพี่โอ
เจ๊ครับ
จริงให้พี่จานขับไปที่ไหนได้ปะ
ไม่เผ็ดเลยนะพี่พวงนั้นเลยนะ
ไปรับแม่ผมเราไปเลย
กินข้าว
ไม่ถามว่าข้าวของอะไรนี่มันต้องอันนี้ป่ะหรือว่าไงเพราะตอนแรกอะผมคิดว่าจะให้พี่โอเอารถที่บ้านพาแม่ไป โอ้ยเจอคลัง ทำไมเราไม่
ถ่ายไป
ร้อย
เรื่องตึง
เยอะแล้ว
ปีนึงได้ยังอ่ะ กินไปกินเจนะ
มีแต่เรื่อง
เนี่ย ตอนขากลับ วันนี้เราเสร็จสักกี่โมงครับ
วันนี้ยังไม่ได้เริ่ม
ยังไม่รออะไรเลย
จะไม่จัดอันดับก็
จริงปะเนี่ย เชื่อคนง่ายเว้ย
มีเขาจัดอันดับ
ช่วยเชื่อด้วยว่าเราได้
คนที่อยู่รอบเป็นเหมือน
แล้วทาสี
คือว่าคนระดับนอกระดับชั้นใน แล้วดูแบบแล้ว หมายความว่าฉันอยู่ส่วนไหนชั้นไหนของหอ
เนี่ยพี่เบิร์ด
อยู่ชั้นไหน
จริง
อ๋อโอเคพี่